บัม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 
เห็นว่าเธอขวดอันขวดน้ำอยู่อันแอร์วันห้องนะ
อืม
แบบนี้อย่าจะรักษาสูง
เออ อันนี้มันต่ำเนาะ
บอกเขาเยอะไม่รถเพื่อบางเทียนบริษัทโจ โอ้ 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 เพื่อผู้ฟัง เพื่อผู้ฟัง
โอ้ย อันความมักง่ายเนาะ อันแก้วมีบ่อึดบ่อยากเนาะ
ถ้ากับเงินเธอเธออีหยัง
บัน
แล้วกันไก่กับว่าตัด
เฮียบัดนี้
แน่เต็มห้องสิวันนี้
ก็บ่เต็มหลายก็เฮียใส่มือฉันนี่แหละ
อย่ามักง่ายปานนั้นคนนั้นน่ะให้มีสติสตังค์ในการใช้ชีวิต
จ้าผู้ใดสิคือเธอ
เป็นหยัง
สามีสติใหญ่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูก บ่เอากางเกงในออก ลูกอันนั้น <laughs> ลูกใส่กางเกงในบ่ได้ใส่แพมเพิร์ส
เส้นหัวกินตาย
ลูกก็เลยขอใส่แพมเพิร์ส
ในตากับหัวบัดนี้ในตากับหัวบ่ขึ้น
พ่อจ๋าใส่เพิร์สให้หน่อย
ฉันจะทายคลิปอยู่
<laughs> ใส่เพิร์สให้หน่อยเบ่งขี้
เพื่อเอาทิชชู่มาเช็ดเลย
นั่ง นั่งสิแบบว่ามักจะเบ่งขี้ใส่แพมเพิร์สจังซี่นะตินิสัย <laughs> ลูกกันพ่อกับถอดกางเกงในให้ลูกใส่แพมเพิร์สทับกางเกงในเข้าใจฟิวว่า มาลูกก็ขี้บัดนี้ เต็มกางเกงใน <laughs> ถ้าดึงออกเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแพมเพิร์สเป็นทรง มันกินแน่น่ะเป็นแพมเพิร์สไปเลย ไม่แล้วกับหัวมันไม่ตอนหัวมันขึ้นดิ มันเกือบตายกันในตากันเลย
<laughs>
มันก็หัวเกือบตายกัน มันกูมันก็หัวมันนี่แล้วก็หัวหัวก็ยังอาจจะก็จะก็จะยังหลังหัวกันละ
มันในหัวอักอักอักคือคือตัว
มันเกือบตายหัวกับว่าขึ้นเกือบตายในตากันหัว
อืม
ย้อนมาขี่เต็มตรงไหน
เออช่วงดีทอกินก่อนนอนจ้ะ
พรุ่งนี้บินเหรอแม่หรือพรุ่งนี้โดน
อืม เฮ้อเหรอเนาะ
ผมอย่างคือว่าดก งามแท้ คือผมพลอย
ย่องลูกเจ้าของเออสะอ่อนลูกแห้ง นอนแย่งลูกอยู่ นี่แหละพี่น้องคอยกินจังซี่ล่ะ อืม
โตมาหล่อแน่เลยอะ
อืม
หล่อแหล่
ดีท็อกกินนี่มันเป็นอย่างไรดีพี่น้องกินซอยในเรื่องของการขับถ่าย ที่จริงน่ะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายอยู่แล้ว แล้วเราจะกินให้มันถ่ายใช่ไหมแต่ปรากฏว่ากินแล้วพุงยุบ พุงยุบน้ำหนักลง ตัวนี้มันจะซอยเรื่องขับถ่ายขับของเสียครับอ่าไขมัน มันมันขับออกเบิดเลยเข้าใจบ่ว่าแบบ คือสิ่งที่เขากินไป ช่วงแรงๆเนี่ยเสียบางคนแบบว่างดอาหารเย็นไม่ได้แบบ อดบ่ได้ก็ต้องกินจังซี่นะแต่เนี่ยคือกินไปเลยแต่ให้กินดีท็อกก่อนนอนแล้วสิ่งที่เขากินลงไปตอนตอนแรกเนี่ยตอนค่ำเนี่ยมันจะขับออกหมดเลยคือตอนเช้ามันจะขี้ออกหมดเลยนะคะแต่ว่าสำหรับคนไหนที่ อยากลดน้ำหนักแบบว่าน้ำหนักหลายแห้ง คือถ้าเจ้างดข้าวแลงได้ แล้วเจ้าก็กินดีท็อกก่อนนอนนี่เจ้าสิจ่อยไวบักคัก ลงไว้บักคักอืมแต่ว่าถ้าผู้ใดอดข้าวแลงบ่ได้บ่เป็นหยังกินแต่ว่าให้กินตัวนี้ก่อนนอนมันจะขับขับออกแบบเบิดขี้เบิดตดเบิดใส่เบิดพุง อ่าผู้ใดที่เป็นริดสีดวง เอาไปกินเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานเหลนหลอนผู้ใดเป็นริดสีดวงเอาไปให้เรากินเบิ่ง
ร้านเลี้ยงหลูน
อืม กล่องน้อยนี่กล่องทดลองเอาไปทดลองก่อนกล่องเล็กขนาดทดลองสามร้อยห้าสิบบาทเอาไปทดลองก่อน อ่ามันจะมีกล่องน้อยแล้วก็กล่องใหญ่กล่องน้อยสามร้อยห้าสิบกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบ ซื้อสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กคือตอนนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นสิเบิดแล้วได้จ้าสิ้นเดือนนี้อ่ะฟังฟังที่ดีพี่น้องคะตัวนี้ บ่ได้เป็นยาลดความอ้วน แต่มันลดน้ำหนักลดพุง คือเป็นหยังคือลดได้คือว่าบ่แม่นยาลดความอ้วน มันไปขับไขมันออกทางอุจจาระ นะคะ